สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสาม ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าความจริงในวันนั้น ซึ่งเนื้อหาที่ได้มาในวันนี้นะครับก็ได้มาจากเว็บไซต์ Manga Plus นะครับผมในตอนนี้นะครับก็กำลังลุ้นกันเลยนะครับผมกับคะแนนการเลือกตั้ง ซึ่งในขณะนี้นะครับเวลาสี่ทุ่มเป๊ะๆนี่ก็คะแนนนับเลือกตั้งนะครับก็เพิ่งได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็มาติดตามกันทั้งคืนเนาะโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยครับผมเปิดฉากมาที่อาณาจักรคามาบักกะในตอนนี้นะครับซาโบนั้นได้เข้าไปคุยกับดราก้อนแล้วก็อีวานคอฟอยู่ภายในห้องซึ่งซาโบนั้นได้บอกว่าภารกิจทั้งหมดของเราสำเร็จด้วยดีครับเป้าหมายหลักๆของเรามีอยู่สามอย่างอย่างแรกคือทำลายสัญลักษณ์ของเผ่ามังกรฟ้าเพื่อประกาศสงครามถัดมาคือปลดปล่อยพวกทาสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้พร้อมทั้งชิงตัวคุณคุมะกลับมาและสุดท้ายก็คือทำลายคลังเสบียงของดินแดนแห่งทวยเทพผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับซึ่งเมื่อได้ยินที่ถามดากอนนั้นก็ได้ตอบกลับไปอืมโลกให้ความสนใจเกินพอแล้วล่ะเพราะมีกำลังรบตัวหลักของกองทัพเรือเข้ามาพัวพันด้วยนะนะระหว่างนั้นประชาชนของอาณาจักรสิบสองแห่งที่เราคอยหนุนหลังก็ก่อกบฏพร้อมกันโดยแปดอาณาจักรในนั้นถึงขั้นทำการปฏิวัติได้ส่วนอีวานคอฟนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาสุดท้ายก็ได้ชื่อว่าเหตุการณ์ปฏิวัติแปดอาณาจักรแต่จู่ๆอาณาจักรลูลูเซียที่เป็นหนึ่งในนั้นกลับหายวับไปอย่างปริศนาแล้วดราก้อนนั้นก็ได้พูดต่อสื่อไม่ลงข่าวเรื่องนี้เลยก็จริงแต่บรรดาเจ็ดอาณาจักรที่ปฏิวัติสำเร็จตอนนี้ได้ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินสวรรค์และยกเลิกการส่งทรัพยากรทั้งหมดให้แก่รัฐบาลแล้วอีวานคอฟนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมานอกจากนั้นพวกเรากองทัพปฏิวัติยังโจมตีเรือขนส่งของรัฐบาลตามจุดต่างๆทั่วโลกเพื่อตัดเส้นทางการส่งทรัพยากรไปยังแมรี่จัวด้วยเพราะมันตั้งอยู่บนที่สูงขนาดนั้นแมรี่จัวเลยได้ชื่อว่าเป็นปราการไร้พ่ายที่ไม่มีการตีแตกได้ก็จริงแต่ลองโดนตัดเสบียงเข้าก็หมดฤทธิ์ไหลพิษสงทีนี้รู้ซึ้งหรือยังล่ะว่าชีวิตที่ไม่มีทั้งเงินทั้งข้าวกินมันเป็นยังไงฮีฮ่าแล้วซาโบนั้นก็ได้พูดขึ้นผลออกมาดีเลยนะครับแล้วดราก้อนนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนเลยล่ะแล้วอาจจะหยุดการส่งทรัพยากรทั้งหมดไม่ได้ก็จริงแต่พวกนั้นก็น่าจะเริ่มขัดสนขึ้นเรื่อยๆจนนั่งไม่ติดแล้วล่ะแล้วก็แน่นอนว่าฝั่งศัตรูก็ไม่มีทางพ้นอยู่เฉยให้เราเล่นงานฝ่ายเดียวแน่ถ้าภาคีอัศวินเทพออกมาเคลื่อนไหวเมื่อไหร่การต่อสู้ก็จะเริ่มจากตรงนั้นเป็นต้นไปเมื่อได้ยินที่พูดอีวานคอปนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาซาโบไม่สิจักรพรรดิเพลิงบอยตอนนี้คนพวกนั้นหมายหัวเป็นอันดับหนึ่งก็คือเธอนั่นแหละเมื่อซาโบได้ยินเรียกอย่างนั้นเขานั้นก็ถึงกับกุมขมับทำใจรับยากจริงแฮะเจ้าฉายานั่นนะส่วนดราก้อนนั้นก็ได้พูดต่อข้อเท็จจริงจะยังไงก็อีกเรื่องแต่การลอบสังหารราชาครับราได้ทำให้เธอกลายเป็นฮีโร่ของมวลชนไปแล้วจากสายตาของผู้คนที่ลุกฮืออยู่ตอนนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลโลกไม่ว่าใครก็คือพวกชั่วช้าเหมือนกันทั้งหมดแน่นอนว่าราชาที่ช่อฉนและสมควรโดนต่อต้านนั้นมีอยู่จริงแต่ในโลกเราก็ยังมีราชาที่เที่ยงธรรมและมีความสามารถอยู่มากมายในบรรดาราชาเหล่านั้นราชาครับราแห่งอาราบัสตา ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปกครองที่ยอดเยี่ยมและมีคุณธรรมเป็นเลิศน่าเสียดายนะที่ข่าวมักจะถูกเสนอไม่ตรงตามความจริงแบบนี้แหละแล้วซาโบนั้นก็ได้พูดแทรกเข้ามาแต่ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถึงจะรู้สึกผิดต่อราชาครอบบ้าก็เถอะถ้ามันจะช่วยให้เปลวเพลิงแห่งการปฏิวัติลุกโชติช่วงได้ผมก็ยินดีซึ่งเมื่อได้ยินที่ซาโบพูดดราก้อนนั้นก็เลยกล่าวชื่นชมพึ่งพาได้จริงนะแล้วอีวานคอปก็ได้หันไปถามซาโบงั้นช่วยอธิบายมาทีสิว่าความจริงเบื้องหลังข่าวนี้คืออะไรกันแน่ซึ่งในฉากนี้นะครับเราก็จะได้เห็นภาพจากข่าวหนังสือพิมพ์ซึ่งได้พาดหัวข่าวเอาไว้ว่าราชาครอบบ้านั้นถูกลอบสังหารซึ่งในภาพนะครับก็จะเห็นว่าราชาครอบบ้านั้นนอนตายอยู่ที่พื้นแล้วก็มีซาโบนั้นยืนอยู่แล้วอีวานคอปนั้นก็ได้พูดต่อทุกคนตอนที่รู้ข่าวก็ได้แต่พยายามคิดหาเหตุผลทั้งน้ำตากันสุดชีวิตเพราะเราอยากเชื่อในตัวเธอไงล่ะแล้วภาพนะครับก็ได้ย้อนกลับไปในตอนที่ซาโบนั้นได้เห็นข่าวนี้เป็นครั้งแรกเขานั้นก็ตกใจจนพูดไม่ออกเช่นกันแล้วจากนั้นภาพก็ได้ย้อนกลับไปกว่าหนึ่งเดือนก่อนหน้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัวดินแดนแห่งทวยเทพช่วงระหว่างงานประชุมลีวอลี่ซึ่งในตอนนั้นนะครับได้เกิดเหตุโกลาหลเพราะว่าพวกคณะปฏิวัตินั้นได้โจมตีไปที่ดินแดนแห่งทวยเทพก็คือที่พักของพวกเผ่ามังกรฟ้านั่นเองพบผู้บุกรุกที่ดินแดนแห่งทวยเทพซึ่งพวกเผ่ามังกรฟ้านะครับต่างพากันแตกตื่นวิ่งหนีตายออกมาจัดการมันแล้วไอ้พวกเจ้าหน้าที่ถังเสบียงระเบิดแล้วส่วนพวกรัฐบาลนั้นก็ได้ประกาศออกไปยืนยันแล้วผู้บุกรุกคือผู้บัญชาการกองทัพปฏิวัติจำนวนสี่คนซึ่งพวกเผ่ามังกรฟ้าที่กำลังหวาดกลัวพวกเขานั้นก็ได้พูดขึ้นบัดซบแค่ทำลายสัญลักษณ์ของพวกเราชนชั้นสูงยังไม่พอนี่ยังกล้าเผาเสบียงชั้นเลิศด้วยเหรอไอ้พวกคนจนที่ไหนมันคงอิจฉาเราสินะต้องจับมันมาตัดหัวทิ้งให้หมดเสร็จแล้วก็อย่าลืมประหารพวกทหารยามทุกคนด้วยนะทำงานอีท่าไหนที่ปล่อยให้พวกเราต้องโดนอะไรแบบนี้ส่วนในอีกฝั่งหนึ่งชาวมังกรฟ้าที่กำลังขี่หลังทาสที่เป็นโจรสลัดเขานั้นก็ได้ใช้แส้ฟาดเหมือนกับสัตว์บอกให้รีบหน่อยไม่ได้ยินหรือไงไอ้หมาโง่สมองช้าเอ้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันจะทำยังไงกันฮะซึ่งทาสโจรสลัดคนนั้นเขานั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาอ้อยเฮ้อส่วนชาวมังกรฟ้านั้นก็ยังคงพูดต่อพอแล้วเดินเองก็ได้วะส่วนแกหมดงานตรงนี้แหละไอ้ขยะซึ่งชาวมังกรฟ้านะครับก็ได้ยกปืนขึ้นมาแล้วเล็งไปที่ทาสคนนั้นแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆก็ได้มีอะไรบางอย่างบินมาชนปืนของชาวมังกรฟ้าจนหลุดออกจากมือว้าวปืนฉันอะไรกันเนี่ยซึ่งนี่ก็คือเป็นฝีมือของคาราสึที่เข้ามาช่วยทาสคนนี้เอาไว้แล้วคาราสึนั้นก็ได้ใช้ท่าเขม่าวิหกดำซึ่งสร้างเป็นอีกาออกมาแล้วบินไปหาทาสคนนั้นซึ่งอีกานั้นก็ได้พูดขึ้นหนีไปทางตะวันตกของเมืองซะซึ่งทาสคนนั้นก็มีท่าที่ตกใจและก็ได้ตอบรับเอ๊ะอะครับในขณะเดียวกันพวกรัฐบาลก็ได้พากันโห่เข้ามากระหน่ำยิงปืนใส่คาราสึของทัพปฏิวัติแต่ทว่าลูกปืนที่ยิงโดนตัวคาราสึนั้นมันทะลุผ่านทั้งหมดซึ่งพวกรัฐบาลโลกก็ได้บอกกับชาวมังกรฟ้าคนนั้นเซนฟูมิงรีบไปหลบภัยก่อนเถอะครับซึ่งเซนฟูมิงนี่ก็มีท่าทีโมโหก็เลยบอกกับพวกรัฐบาลจัดการอย่าให้เหลือซากเลยนะพวกแก ซึ่งพวกรัฐบาลโลกนั้นก็ยังคงกระหน่ำยิงปืนใส่คาราสึดีละเข้าเป้าแล้วยิงถล่มให้พ้นไปเลยแต่ทว่าขณะเดียวกันร่างกายของคาราสึนั้นมันก็ค่อยๆสลายหายไปเหือเจ้านั่นหายไปไหนหายไปไม่เหลือซากจริงๆเฉยเลยแล้วในขณะเดียวกันกลุ่มก้อนเขม่าวดำมันก็ได้ค่อยๆลอยผ่านขาไปข้างหลังของพวกรัฐบาลโลกแล้วคาราสึนั้นก็ได้ปรากฏตัวอยู่ที่ด้านหลังของพวกรัฐบาลแล้วก็ได้ใช้ท่าเขม่าแทงซิล่าโจมตีเข้าใส่พวกรัฐบาลโลกจนพากันลอยปลิวกระจัดกระจายลอยขึ้นไปบนฟ้าซึ่งในฉากนี้นะครับก็จะมีการเปิดตัวคาราสึอีกครั้งผู้บัญชาการทัพเหนือคาราสึผู้มีพลังพิเศษจากผลซึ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 แล้วในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งลินเบิร์กเขานั้นก็ได้ไปช่วยปลดปล่อยพวกทาสของชาวมังกรฟ้า Laser Shooter ซึ่งเลเซอร์นี้ของลินเบิร์กนะครับมันสามารถตัดโซ่จนขาดได้เร็วเข้าไปทางตะวันออกของเมืองเลยพวกเราจะพาทุกคนออกจากที่นี่ไปด้วยกันซึ่งพวกทาสนั้นต่างก็พากันวิ่งไปทางทิศตะวันออกตามที่ลินเบิร์กนั้นบอกขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากครับลินเบิร์กนั้นก็เลยตอบกลับไปไว้ให้รอดก่อนแล้วค่อยขอบคุณเธอนะแล้วในขณะเดียวกันในอีกฟากหนึ่งมันก็ได้เกิดเสียงระเบิดดังลั่นขึ้นตูมซึ่งเมื่อลินเบิร์กเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยพูดขึ้นโอ้เล่นกันดุเดือดเลยแฮะแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองคาราสึนั้นก็ได้บินผ่านมาเหมือนพวกมันจะมาทางนี้แล้วรีบปล่อยทาสหน่อยซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นลินเบิร์กนั้นก็ได้ตอบรับเชื่อมือได้เลยในตอนนี้นะครับคาราสึนั้นเขาได้บินมารับมือกับพลเรือเอกฟูจิโทระวิหกดำกระนำซัดซึ่งคาราสึนั้นได้สร้างอีกาจำนวนมากโจมตีไปที่ฟูจิโทระแต่ทว่าอีกาทุกตัวก็ได้ถูกฟูจิโทระนั้นฟันจนขาดเป็นชิ้นๆเมื่อเห็นอย่างนั้นคาราสึนั้นก็ถึงกับตกใจส่วนอีกด้านหนึ่งในฝั่งของมอลลี่เขานั้นก็ได้โผล่มาจากพื้นดินเพื่อมาต่อสู้กับเลียวคุกิวว้ายผู้ชายนี่แหละก็ทำไมอารมณ์ร้อนจังคะคุณพี่มอลลี่นี่ก็ได้ใช้หอกเสียบเข้าที่มือของเลียวคุกิวจนทะลุซึ่งในตอนนี้นะครับเลียวคุกิวนี่ก็อยู่ในสภาพของร่างต้นไม้ซึ่งเลียวคุกิวก็ได้พูดสวนมอลลี่กลับไปก็พวกแกเล่นทำเมืองพังหมดเลยนี่หว่าวันหน้าของพวกแกอยู่ที่ไหนมอลลี่นั้นก็เลยตอบกลับไปอย่ามาล้วงเรื่องส่วนตัวของคนอื่นเขาสิคะซุกซนจริงๆเพราะคนลามกซึ่งเมื่อเลียวคุกิวได้ยินพูดอย่างนั้นเลียวคุกิวนี่ก็มีท่าทีตกใจเหืออย่างแกมีหน้ามาว่าคนอื่นเหรอแล้วมอลลี่นั้นก็ได้พูดขึ้นอุ๊ยมองอะไรน่ะเขาเขินนะแล้วในขณะเดียวกันชาวมังกรฟ้าคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นระวังหน่อยสิเลียวคุกิวถ้ามีใครบาดเจ็บขึ้นมาแกต้องโดนประหารนะเว้ยเมื่อเลียวคุกิวได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีไม่ค่อยพอใจก็เลยพูดอยู่ภายในใจสู้ลำบากชะมัดรีบๆหลีกไปสักทีสิวะแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่ฟูจิโทระที่กำลังตั้งท่าเตรียมที่จะโจมตีซึ่งเมื่อชาวมังกรฟ้าเห็นอย่างนั้นพวกเขาก็เลยพูดขึ้นฟูจิโทระนายจะทำอะไรนะฟูจิโทระนั้นก็เลยตอบกลับไป ก็ดึงอุกกาบาตลงมาไงครับเมื่อได้ยินอย่างนั้นพวกชาวมังกรฟ้านั้นก็เลยเอะอะโวยวายไม่ได้เว้ยหยุดเลยนะเจ้าบ้าแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่กลุ่มคนที่กำลังดูเหตุการณ์นี้อยู่พลเรือเอกถึงสองคนกำลังรบขนาดนี้ถ้าไม่ใช่ที่นี่ดินแดนแห่งทวยเทพแล้วก็ทั้งเมืองคงราบเป็นหน้ากองไปแล้วซึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็คือจาบาบรูโน่คาลิเฟอร์ฟูคุโรแล้วก็คุมาโดริอดีตหน่วย ซี พี ไนน์ แต่ว่าในปัจจุบันนี้พวกเขาใส่ชุดขาวหน่วย ซี พี ศูนย์ ซึ่งบรูโน่นั้นก็ได้พูดขึ้นต่อให้ไม่นับเรื่องข้อเสียเปรียบพวกกองทัพปฏิวัติก็ยื้อได้ดีเลยล่ะแล้วคุมาโดรินั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเป็นถึงระดับผู้บัญชาการฝีมือก็คงไม่ธรรมดาอยู่แล้วย่อยย่อยซึ่งในตอนนี้นะครับสี่แม่ทัพต่างก็พากันตึงมือกับการต่อสู้กับสองพลเรือเอกแล้วคาราสึนั้นก็ได้ติดต่อไปหาซาโบซาโบยังไม่ได้กุญแจใครปอกคออีกหรอซึ่งซาโบนั้นก็ได้ตอบกลับไปเดี๋ยวก็เจอแล้วนะฉันถามมาแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนซึ่งในตอนนี้นะครับซาโบนั้นก็รีบวิ่งไปหากุญแจนั้นแล้วก็ได้รีบติดต่อไปหาลินเบิร์กซึ่งลินเบิร์กนั้นก็ได้ตอบรับว่าไงแล้วซาโบนั้นก็ได้บอกกับลินเบิร์กคุณคุมะเองก็มาที่ปราสาทแพนเจียเหมือนกันเมื่อลินเบิร์กได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจเฮ้อแล้วซาโบนั้นก็ได้พูดต่อฉันเพิ่งเห็นเซนต์ลอสวาร์ดกับชาร์ลอสลูกของเจ้านั่นหลังจากเกิดเรื่องที่ร้านสังสรรค์ไปพวกนั้นคงวางแผนแก้แค้นอยู่เมื่อลินเบิร์กได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ถึงกับตกใจว่าไงนะแล้วซาโบนั้นก็ได้พูดต่อพวกมันคงไม่คิดจะวางมือจากเจ้าหญิงชิราโฮชิหรอกซึ่งเซนต์ชาร์ลอสนั้นก็ได้พูดขึ้น ต้องเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงให้ได้เลยแล้วลินเบิร์กนั้นก็ได้พูดต่อจะเอาคุณคุมะมาใช้หรอยกโทษให้ไม่ได้แล้วซาโบนั้นก็ได้พูดขึ้นแน่นอนว่าฉันไม่ยอมให้พวกมันทำอะไรแบบนั้นหรอกมอลลี่เตรียมการได้เลยซึ่งมอลลี่นั้นก็ได้ตอบรับโอเคจ้าในขณะเดียวกันวันนี้ก็ได้วิ่งตามหลังคุมะมาเช่นกันพ่อคะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่วีวีซึ่งเธอได้ยืนอยู่กับล็อบลุจิปล่อยฉันไว้คนเดียวไม่ได้หรือไงฉันจะไปขอให้พลเรือโทกราฟมาช่วยลุจินั้นก็เลยตอบกลับไปพวกเราจะรับหน้าที่อารักขาเองครับวีวีนั้นก็ได้ตอบสวนกลับไปไว้ใจไม่ได้หรอกตอนที่เกิดเรื่องกับชิราโฮชิพวกนายก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ใช่หรือไงแล้วนายเองก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าเดี๋ยวเด็กคนนั้นจะต้องโดนคุกคามอีกแน่แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ราชาครอบบาซึ่งเขานั้นกำลังจะเข้าไปพบห้าผู้เฒ่าแต่ทหารยามก็ไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้าไปนอกจากราชาครอบบาผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าพบห้าผู้เฒ่ามีเพียงราชาครอบบาคนเดียวเท่านั้นซึ่งพวกผู้ติดตามก็ไม่ค่อยสบายใจแต่ว่าจึงเมื่อได้ยินอย่างนั้นราชาครอบบ้านั้นก็เลยพูดขึ้นจาคาเปรูไม่เป็นไรหรอกคุยกันเดี๋ยวเดียวก็จบแล้วให้รอหน้าห้องคงน่าเบื่อแย่พวกเจ้าไปคุ้มครองวีวีเถอะแม่เด็กจอมแก่นนั่นจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังทำให้พ่อคนนี้เป็นห่วงได้ตลอดเลยจริงๆครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพัน แปดสิบสาม ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้เปิดเผยว่าราชาครับบ้านั้นจะไปเข้าพบห้าผู้เฒ่าแต่จุดประสงค์ของการเข้าพบคืออะไรกันแน่อันนี้ก็ยังไม่เปิดเผยยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ